คุณรู้ไหมครับว่าในโลกนี้มีบางอย่างที่ใช้เงินซื้อไม่ได้อย่างความรัก มิตรภาพ ประชาธิปไตยทำไมน่ะเหรอครับ เพราะว่ามีเงินไม่มากพอไงครับ เงิน หนึ่ง บาทอาจจะซื้อได้แค่รูปถ่ายกระเป๋าแบรนด์เนม หนึ่งพัน บาทจะซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมเก๊ได้ หนึ่ง ล้านบาทสามารถซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมแท้ได้ หรือซื้อช่อง YouTube ผมไปด้วยก็ได้ หนึ่งพัน ล้านบาทสามารถซื้อทั้งชีวิตและครอบครัวของเจ้าของโรงงานผลิตกระเป๋าแบรนด์เนมได้ แถมช่อง YouTube ผมให้ด้วยเลยอะถ้ารวยระดับนี้คุณอยู่เหนือกฎหมายแล้วไม่ต้องจ่ายภาษีแล้วนะครับ ไม่มีอะไรที่คุณซื้อไม่ได้แล้ว อยากได้แปรงสีฟันเคลือบเพชรเรียบร้อยครับ อยากได้พ่อบ้านฝรั่งชื่อเซบาสเตียน อยู่หน้าบ้านคุณแล้วครับ อยากได้เชฟมิชลินแปดดาวมาต้มมาม่าให้คุณ หันไปดูที่ห้องครัวเลยครับ ต้มไปสองนาทีแล้ว คุณรู้ไหมครับว่าทำไมสวรรค์มีแค่เจ็ดชั้น เพราะว่าตั้งแต่ชั้นที่แปดเป็นต้นไปโดนคนรวยซื้อไปหมดแล้วครับ นอกจากนี้ยังมีของแถมอย่างการโดนคนอื่นอิจฉา และภรรยาหน้าตาดีที่จริงๆไม่ได้รักคุณแต่ยอมอยู่กับคุณเพราะเงิน เรียบร้อยครับ ตอนนี้ท้องสามเดือนแล้ว โดยที่คุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ แล้วคุณจะหาเงินมาซื้อสวรรค์เจ็ดชั้นที่เหลือกับภรรยาที่ไม่รักคุณได้ยังไง ง่ายๆเลยครับ วิธีที่หนึ่ง การเกิดมาบ้านรวย ไม่ว่าคุณจะหน้าตาทุเรศ ชาติชั่ว เลวทราม นิสัยระยำหมาแค่ไหนเนี่ย ทุกปัญหาแก้ได้ด้วยการเกิดมาบ้านรวยครับ คนอื่นทำงานทั้งชีวิตด้วยหยาดเหงื่อและหยดน้ำตายังหาเงินได้น้อยกว่าคุณที่นั่งแคะขี้ตีนอยู่บ้านเลยครับ พอรวยแล้วต้องไปอวดคนอื่นด้วยนะครับ สำคัญมาก เดี๋ยวผมทำให้ดู เฮ้ย ทำไมเราต้องมาหาคนเช่าคฤหาสน์ในฝรั่งเศสของเราตั้งสองร้อยห้าสิบหลังด้วยเนี่ย เหนื่อยจริงๆ อะไรนะ ไม่มีเงิน ก็แค่ขายเกาะส่วนตัวที่มีไปสัก สองสามที่สิ ไม่เห็นจะยากเลย ผมบอกพ่อแล้วใช่ไหมว่าผมอยากได้เฟอร์รารี่ไม่ใช่รถเบนซ์ เฮ้ย ชีวิตคนเรานี่มันไม่แฟร์เลย พูดเสร็จแล้วโพสต์ลงแคปชั่นเลยครับ ความสำเร็จต้องแลกมาด้วยความพยายาม ความพยายามไหน ความพยายามในการรูดบัตรเครดิตของพ่อมึงน่ะเหรอ น่าต่อยจริงๆ แต่ถ้าเราไม่ได้เกิดมาบ้านรวย เราจะมีเงินแบบง่ายๆได้ยังไง ไม่ยากเลยครับ การหาแฟนแก่ๆรวยๆ จะหางานทำไมครับ ในเมื่อเราวัดความรักของคนได้จากความหนาของกระเป๋าตังค์ ข้อดีของคนแก่ก็คือถึงเขาจะหน้าตาน่าเกลียด อัปลักษณ์ ทุเรศ น่าสะอิดสะเอียน คลื่นไส้เนี่ย แต่เขามีเงินนั่นเองครับ
Nice.
อีกอย่าง พอคนเราแก่ถึงจุดหนึ่งก็จะเริ่มหาหนุ่มๆสาวๆหน้าตาดีมาหลอก เพราะอย่างที่รู้กันดีนะครับ ว่าคนรวยทุกคนตัดสินคนจากหน้าตา แค่ไปหาคนแก่ๆมาสักคน เรียกที่รักแล้วทำเสียงอ้อนๆหน่อย เดี๋ยวเขาก็ยอมทิ้งลูกทิ้งเมียมาคบกับคุณแล้วครับ วิธีการหานะครับ ลองมองหาคนแก่ๆ หัวล้านๆ เป็นชาวต่างชาตินี่ยิ่งดี แล้วใส่เสื้อยืดสีขาว แต่สีขาวเฉยๆไม่ได้นะครับ ต้องเป็นเสื้อยืดสีขาวที่เหมือนกันเป๊ะ แต่มีโลโก้แบรนด์หรูติดอยู่นิดหน่อย ยิ่งถ้าดูเหมือนเพิ่งกลับจากปาร์ตี้บนเรือยอชต์เนี่ย ใช่เลยครับ สเปคเลย เงินฟรีชัดๆ หมายถึงรักแท้นะครับ ยังไงอายุก็เป็นแค่ตัวเลข เหมือนกับเลขมรดกร้อยล้านที่อยู่ในธนาคารของเขานะครับ คิดดูนะครับ คุณแค่ต้องลูบหนังเหี่ยวๆนี่ไปอีกไม่นานหรอกครับ ไอ้พวกแก่เนี่ย อีกแค่ไม่กี่ปีมันก็จะตายแล้ว แล้วพอแต่งงานไปแล้ว มรดกจะไปอยู่ที่ไหนได้ล่ะครับ อาจจะโดนหักไปนิดหน่อยเพราะลูกกับเมียของเขาฟ้อง แต่ก็คุ้มค่าครับ คบไว้ตอนนี้ก็เหมือนการลงทุนนะครับ ไว้กราฟเครื่องช่วยหายใจของพวกแก่นี่หมดลงเมื่อไหร่ กราฟกำไรของคุณก็จะเพิ่มขึ้น สามสิบ เท่า แล้วเวลาเขาซื้อของมาให้ก็ทำเหมือนไม่อยากได้ครับ อุ๊ย นี่ซื้อกระเป๋าชาแนลมาให้ด้วยเหรอ อุ๊ย นี่ไม่อยากได้เลยแต่ซื้อ ไอโฟน สิบเจ็ด มาให้ด้วย อุ๊ย นี่ซื้อคอนโดขนาด สี่สิบ ชั้น ขนาด สอง ไร่ครึ่งในนครเมืองนิวยอร์กวิวติดริมแม่น้ำอีสต์ริเวอร์ให้ด้วยเหรอ เกรงใจจังเลย นี่ไม่ได้อยากได้เลยนะ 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 ตอแหลเข้าไปครับ อย่าถามนะว่าผมรู้ได้ยังไง สิ่งที่ยากที่สุดในการใช้ชีวิตแบบนี้ก็คือการเลือกระหว่างการจัดงานแต่งที่พระราชวังแวร์ซายฝรั่งเศส หรือที่หอเอนปีซ่าในอิตาลีดี ที่ไหนฟ้องค่าเลี้ยงดูตอนหย่ากันได้มากกว่าก็ที่นั่นแหละครับ ทีนี้คุณอาจจะสงสัยว่าถ้าคุณแก่แล้วไม่รวยจะหาแฟนหน้าตาดีได้ยังไง ง่ายๆเลยครับ โสดตลอดชีวิตครับ แต่ไม่เป็นไรหรอกครับ เพราะถึงตอนนั้นก็เหลือชีวิตให้อยู่อีกไม่นานแล้ว ฟังผมนะครับ ความรักอาจจะไม่ถาวร แต่เงินทองที่คุณจะได้จากเขาเนี่ยอยู่ตลอดไป วิธีต่อมาการยืมเงินคนอื่น จะตั้งใจทำงานไปทำไมครับ ในเมื่อขโมยหมายถึงยืมเงินจากเพื่อนและครอบครัวเอาได้ ตอนขอยืมก็ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกผิดเอา ตัวอย่างนะครับ เฮ้ยนี่ไม่ช่วยกันหน่อยเหรอ ขนาดตอนมอต้นเรายังให้นายลอกการบ้านเลย นี่มันเรื่องฉุกเฉินจริงๆ พ่อเราป่วยเป็นโรคกระแสอารมณ์สวนทางเลยนะ แค่ช่วยยืมเงินกันแค่แปดแสนเอง แค่นี้ไม่ได้เหรอ เป็นเพื่อนกันจริงปะเนี่ย โรคอะไรนะ กระแสอารมณ์สวนทาง คืออะไรวะ มึงมั่วขึ้นมาปะเนี่ย แล้วยืมอะไรเยอะแยะขนาดนั้น มึงผ่าตัดอะไรเนี่ย เปลี่ยนหัวใหม่เหรอ พอยืมไปเท่านั้นแหละครับ หายเลย ไม่ได้หายป่วยนะ หายไปจากชีวิตกูเนี่ย โทรไปทักไปก็ไม่ตอบแล้วครับ สงสัยโรคกระแสอารมณ์สวนทางกำเริบ แล้วยืมเงินกูเสร็จปุ๊บ กินหรูอยู่สบาย ลงสตอรี่ไปเที่ยวต่างประเทศซะอย่างนั้น เอาเงินจากไหนเนี่ย ไม่น่าถามนะ เอาจากกูนี่แหละ ขาดทุนกับ YouTube ไม่พอต้องมาขาดทุนกับมึงอีกเนี่ย แล้วถ้าคนให้ยืมมาขอคืน อารมณ์เสียใส่เลยครับ เดี๋ยวก็คืนแล้ว แค่สายนี้สายหน่อยเองอย่ามาทวงกันได้ปะ นี่ไม่เชื่อใจกันเหรอ เอ้า เงินก็เงินกู ห้ามกูทวงซะงั้น ไม่คืนไม่พอ ยังมีหน้าจะมายืมกูเพิ่มอีก ด้านกว่ากระดาษก็หนังหน้ามึงเนี่ย นั่นแหละครับ อย่าให้ใครยืมเงินเลย เหนื่อยทวงเปล่าๆ ไม่ได้คืนด้วย ว่าแต่คุณพอจะมีสักสองร้อยไหม การขายของออนไลน์ อาชีพที่ได้เป็นนายตัวเอง ทำงานจากบ้าน และทะเลาะกับลูกค้าเรื่องส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งที่คุณลดไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือมึงจะไม่เหลือกำไรให้กูหน่อยเหรอ หยิบฟรีกลับบ้านไปเลยดีไหมครับคุณพี่ กูไม่ได้มาแจกของการกุศลนะ ถึงแม่ค้าบน TikTok จะทำให้ดูเหมือนง่ายเพราะเขาหน้าตาดี พูดเก่ง และหลอกขายของราคา สาม เท่าของต้นทุนให้คุณได้เนี่ย แต่อย่าลืมนะครับว่าหลังบ้านคือตื่นมาร้องไห้กลางดึก เพราะขายของไม่ออกแล้วโดนลูกค้าขู่ฟ้อง เพราะจะได้ทำงานสนุกๆอย่างการไปตบกับบริษัทส่งของที่ทำของคุณหาย การแพ็คกล่องส่งของทั้งวันที่ต้องใช้พื้นที่เก็บของเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากคอนโด ห้าสิบ ตารางเมตรของคุณ ตอนนี้เหลือแค่ ห้า ตารางเมตรแล้วครับ นี่นับรวมพื้นที่ทางเดินหน้าห้องแล้วด้วยนะ หรือการทะเลาะกับลูกค้าที่ส่งข้อความมาว่า ส่งของช้าอะไรขนาดนี้ คราวที่แล้วบอกว่าไม่สบายต้องไปโรงพยาบาลนี่ก็อุตส่าห์รอ แต่ผ่านมา สามสี่ เดือนแล้วมึงยังไม่ออกมาจากโรงพยาบาลอีกหรือไง มึงเป็นโรคอะไร ความจำเสื่อมเหรอ โอเค ลูกค้าคนนั้นคือผมเองแหละ แต่ช่วยไม่ได้นะ ส่งของผมช้าเอง แล้วพอบังคับให้เพื่อนๆของคุณมารีวิว ห้า ดาวเสร็จ อย่าลืมเขียนโปรโมชั่นไปด้วยว่าซื้อ หนึ่ง ชิ้นลด สิบเปอร์เซ็นต์ สอง ชิ้น ยี่สิ สิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อ สาม ชิ้นแถมบ้านแถมรถและกำไรทั้งหมดที่ทำมาตลอด แปด ปีให้ด้วยเลย ราคาพิเศษ ด่วน จะส่งฟรี มีตังก็ซื้อกับกูเหอะ เฉพาะ สาม ชิ้นสุดท้ายภายในเดือนนี้เท่านั้น วงเล็บเปิด ถ้าไม่ถ่ายวิดีโอตอนเปิดกล่องไม่รับคืนสินค้าทุกกรณีและเงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด วงเล็บปิด แฮชแท็กของแท้ แฮชแท็กพรีเมียม แฮชแท็กเบื่อลูกค้าเรื่องมาก แล้วพอถึงจุดที่ขนส่งทำของคุณหายแล้วบอกจะรับผิดชอบ แต่จริงๆแค่ยืดเวลาไว้ก่อนให้คุณลืม แล้วคุณค่อยมานึกได้อีกทีตอนที่ลูกค้าด่าประจานคุณลงในเพจว่ายังไม่ได้ของ คุณเลยให้ทนายคุณทักไปว่าโพสต์ข้อความแบบนี้ผิดข้อหาหมิ่นประมาทนะคะ ถึงตอนนั้นแหละครับ คุณจะได้เป็นแม่ค้าตัวจริงแล้ว ใครจะทำก็แนะนำให้เริ่มจากการขายผ้าเช็ดหน้าดูก่อนครับ จะได้ไว้เช็ดน้ำตาตอนร้องไห้กลางดึก การเป็นหมอดูได้ทำตามความฝันของพ่อแม่ของคุณที่อยากให้คุณเป็นหมอ ช่วยไม่ได้หรอกครับ ไม่เจาะจงมาเองว่าอยากให้เป็นหมออะไร จะทำงานทำไมครับ ในเมื่อจักรวาลกำลังบอกให้คุณคิดเงินคนอื่น สองพัน บาทต่อชั่วโมงในการเดาอนาคตคนอื่น ใส่ชุดโบราณโบราณหน่อยลวดลายเยอะๆ แล้วสร้างห้องให้ดูลึกลับเข้าไว้ คุณต้องเข้าใจนะครับ ว่าการดูดวงเนี่ยยิ่งแต่งตัวประหลาดมันยิ่งมีประสิทธิภาพ ยิ่งหลับตาบ่นพึมพำพึมพำแล้วเดินเท้าเปล่าเข้ามาในห้องพร้อมตีฆ้องหนึ่งทีดังๆไปด้วยเนี่ย โห ของแท้แน่นอนครับ สร้างเรื่องราวของคุณขึ้นมาอย่างตอนอายุสิบห้า ผมเกิดเหตุการณ์นอนตกหมอนจนคอเคล็ด แต่ทันใดนั้น ผมก็ได้ยินเสียงของวิญญาณเทพเจ้าสุดมาช่วยให้ผมรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ ไม่ผมรู้ตัวเลยครับ ว่าผมต้องไปขายกำไลเทพเจ้าสุดที่สิบเท่าของราคาต้นทุน พูดอะไรคลุมเครือกว้างๆมั่วๆด้วยความมั่นใจ อย่างเช่น ระวังคนใกล้ตัวไว้ให้ดี คุณจะรวยได้ ถ้าคุณตั้งใจทำงาน ดวงดาราและโชคชะตาจะมาบรรจบกัน ถ้าคุณเชื่อมั่นมากพอ ผมไม่รู้แปลว่าอะไร แต่มันดูลึกซึ้งอยู่น่าจะใช้ได้แหละ แล้วพอดูดวงเสร็จก็เริ่มหาเงินเข้ากระเป๋า หมายถึงเสนอทางแก้เคราะห์ให้เลยครับ อย่างการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เป็นเบอร์ที่คุณบังเอิญบังเอิญมีขายพอดี แล้วให้ใส่กำไลปลุกเสกที่คุณซื้อมาจากสำเพ็งเมื่อเช้านี้ หรือใครไม่มีทุนก็มั่วซั่วขายน้ำเปล่าไปเลยก็ได้ครับ บอกว่าเป็นน้ำทิพย์ที่ส่งตรงมาจากสฟิงซ์ที่อินเดีย ต้นทุนรวมๆก็คงสัก สามพันห้าร้อย ส่วนราคาขายคิดง่ายๆเลยครับ สามแสน หมอที่พ่อแม่คุณอยากให้เป็นยังหาเงินไม่ได้ครึ่งของการขายหินแห่งปาฏิหาริย์ก้อนนี้เลยครับ แต่ก็มีเหตุผลนะครับ เพราะดูสิครับ หินก้อนนี้จะนำพาเงินทอง โชคลาภ และแฟนเก่าของคุณที่เลิกกันไปเพราะเขานอกใจแต่ใจหนึ่งคุณก็ยังแอบรักเขาอยู่ให้กลับมาหาคุณได้พร้อมๆกัน ปลุกเสกจากหลวงพ่อพี่เทพมังกรพญานาคหายากพันใหม่เลยนะครับ ใครจะไม่อยากได้ นี่มันการลงทุนชัดๆ วิธีสุดท้าย การลาออกจากโรงเรียน ลาออกจากมหาลัย แล้วไปเป็น content creator ปกติเวลามีคนถามว่าทำอาชีพอะไร ผมก็ตอบว่านี่แหละครับ เกาะพ่อแม่กิน ถ้าวิดีโอแมวมันดังได้คุณก็ดังได้ครับ ดูอย่างผมสิครับ ช่วงแรกๆที่ผมทำมันก็ไม่ค่อยกำไรนะ แต่พอขายไตไปผมก็ขาดทุนแค่เดือนละ สองหมื่น แล้วครับ วิธีทำตามนี้เลยครับ ขั้นที่หนึ่ง หลังจากบอกครอบครัวแล้วโดนตัดพ่อตัดแม่เสร็จ ก็เอาเงินไปซื้อไมค์ที่ปรับเสียงไม่เป็น กล้องที่ราคาแพงกว่าเงินเดือนทั้งปี แอปตัดต่อที่ล่มทุกห้านาที และที่สำคัญที่สุดเลย คอร์สที่หลอกขายว่าใครก็เป็น content creator ได้ ขั้นที่สอง ใช้เวลา สองร้อย ชั่วโมงในการทำคลิป ห้า นาทีที่ได้ สาม วิว วิวหนึ่งจากพี่ วิวหนึ่งจากเพื่อน และอีกวิวหนึ่งจากแมวข้างบ้านคุณที่เผลอเดินเข้ามาเหยียบคีย์บอร์ด แล้วพอลงคลิปเสร็จนั่งกด refresh ทุก ห้า นาที เช็คว่ามีคนมาดูเพิ่มไหม อันนี้ผมทำบ่อยอยู่ พอเห็นว่าได้แค่ สาม วิวเหมือนเดิมแล้วร้องไห้ไปกินเหล้าไปเสร็จ ก็บอกตัวเองว่าไม่เป็นไรหรอกคลิปต่อไปเราต้องดังแน่ๆเลย อันนี้ผมก็ทำบ่อยเหมือนกัน มันก็จะเป็นแบบนี้ไปอีก ยี่สิบ รอบนะครับ ถึงจะดัง ไม่งั้นก็ยอมแพ้ไปเลย ขั้นที่สาม ยอมแพ้ไปเลย แล้วกลับบ้านไปเกาะพ่อแม่กิน เห็นไหมครับ แผน สองร้อย ไอ คิว ถ้าโดนวิจารณ์ก็พิมพ์ตอบกลับไปว่า ขอบคุณสำหรับคำวิจารณ์นะครับ ไอหัวควย พิมพ์ไปก็ร้องไห้ไปเหมือนเดิมครับ หรือไม่ก็ทำวิดีโอขอโทษบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการไปครับ มีหลายตัวเลือกอยู่ สุดท้ายถ้าทุกอย่างไม่ work ขึ้นมาจริงๆ อย่างน้อยคุณก็มีไอเดียทำวิดีโอที่ชื่อว่าทำไมผมถึงเสียใจที่ลาออกจากโรงเรียน เหลือเชื่อ สลด รีบดูก่อนลบคลิป พร้อมเครื่องหมายตกใจสามอันได้นะครับ เพื่อจะดัง เออ ก็ไอเดียดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองบ้างดีกว่า ผมไม่น่าลาออกจากโรงเรียนเลยครับ ตอนนั้นผมยังรู้เท่าไม่ถึงการ ผมยอมรับตรงนี้เลยว่าผมต้มไข่ไม่เป็น ผมต้มเป็นแต่มาม่า แต่ผมก็คิดว่ามันจะคล้ายๆกันน่ะ ถ้ารู้แบบนี้แต่แรกผมไม่ลาออกจากโรงเรียนหรอกครับ ผมน่าจะฟังพี่ผมนะ ตอนที่เขาบอกผมว่า กด subscribe ด้วย